เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับเวทีการประกวดนางงามคุณผู้ชมคะสำหรับเวที Miss Planet International 2024 นะคะที่แคมโบเดียนะคะเป็นเจ้าของเวทีและเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะโดยสาวงามนะคะที่คว้ามงกุฎและสายสะพายไปครองได้ในครั้งนี้คุณผู้ชมคะก็คือสาวงามจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะขณะที่สาวไทยค่ะอย่างดินสอศรีพนิดานะคะนางสาวไทยปี 2567 ซึ่งได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 2 มานะคะก็ทำเอาแฟนนางงามเนี่ยดีใจกันยกใหญ่ระบุเหมือนกันนะคะว่าดีแล้วที่เธอได้แค่ตำแหน่งนี้มานะคะเนื่องจากหลายคนเนี่ยมองว่าเราไม่จำเป็นต้องส่งไปประกวดให้เสียราคาเสียด้วยซ้ำไปคุณผู้ชมโดยทางด้านของ Miss Planet International นะคะก็เป็นเวทีประกวดนะคะที่จัดโดยประเทศกัมพูชาค่ะเริ่มการประกวดมาตั้งแต่ปี 2019 นะคะคุณผู้ชมคะโดยนางงามคนแรกนะคะที่ครองมงกุฎเวทีนี้เนี่ยก็คือสาวงามจากแอฟริกาใต้ต่อมานะคะปี 2020 คุณผู้ชมคะก็ยกเลิกเพราะว่าอีโบลาระบาดนะคะและในปี 2021 เนี่ยไม่ได้จัดนะคะปี 2022 เนี่ยก็คือสาวงามจากฟิลิปปินส์และในปี 2023 นะคะสาวงามที่ได้ตำแหน่งนะคะก็เป็นสาวงามจากประเทศไทยของเราอย่างบินวรวรันค่ะคุณผู้ชมคะที่คว้าตำแหน่งมาครองนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเวทีนี้ต้องเผชิญกับปัญหามากมายคุณผู้ชมคะตั้งแต่ด้านการจัดการนะคะความขัดแย้งระหว่างผู้เข้าประกวดไปจนถึงข้อกล่าวหานะคะเกี่ยวกับการบิดเบือนวัฒนธรรมและการลดลงนะคะของจำนวนประเทศที่เข้าร่วมประกวดในขณะที่การประกวดในปีนี้นะคะก็ยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวดราม่าคุณผู้ชมคะไล่ไปตั้งแต่นางงามที่มาเข้าร่วมนะคะที่ไม่รู้ว่าบางส่วนเนี่ยไปจ้างนักท่องเที่ยวมาประกวดหรือเปล่าเพราะดูไม่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นนางงามเอาเสียเลยคุณผู้ชมอีกทั้งยังมีข่าวนางงามนะคะสหราชอาณาจักรตีกับนางงามออสเตรเลียนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยกองประกวดนะคะปลดออกทั้งสองคนแต่เพียงแค่3ชั่วโมงนะคะทางกองประกวดเนี่ยกลับประกาศให้ทั้งคู่สามารถแข่งขันต่อนะคะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมหรือจะเป็นกรณีนางงามเจ้าภาพนะคะที่จู่ๆเนี่ยก็ถอนตัวนะคะทั้งที่การประกวดรอบสุดท้ายจะเริ่มขึ้นไม่นานค่ะก่อนที่กัมพูชานะคะจะแก้ปัญหาด้วยการส่งคนใหม่มาแทนแถมยังคว้าตำแหน่งนะคะ Queen of Vote ด้วยชนิดที่ไม่ต้องเก็บตัวค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องทำกิจกรรมเก็บคะแนนนะคะทำเอาแฟนนางงามเนี่ยว่าแบบนี้ก็ได้หรือค่ะและที่เด็ดสุดเนี่ยก็คงจะเป็นนางงามจอแดนคุณผู้ชมค่ะที่ได้ประกาศกลางเวทีนะคะขณะแนะนำตัวว่าขอโทษนะคะฉันอยากจะออกไปจากตรงนี้ค่ะพร้อมเดินออกไปแบบดื้อๆนะคะ เรียกว่าเจ้าตัวเนี่ยคงสุดทนจริงๆค่ะกับการประกวด เพราะว่าก่อนหน้าเธอเนี่ยก็ได้มีการโพสต์แฉนะคะว่าทางกองประกวดเรียกให้จ่ายเงินซื้อโหวตตัวเองค่ะเพื่อผ่านเข้ารอบมาแล้ว รวมไปถึงการเปลี่ยนกติกานะคะแบบต้องอุทานว่าอีหยังวะค่ะคุณผู้ชม ทั้งเพิ่ม top 27 นะคะเป็น top 27 บวก 1 เพื่อให้นางงามตัวเองเนี่ยเข้ารอบ หรือจู่ๆเนี่ยก็ผุดมงกุฎอีกหนึ่งมงขึ้นมานะคะ กลายเป็นประกวดเวทีเดียวนะคะ มีนางงามชนะ 2 คนซะอย่างนั้นค่ะคุณผู้ชมคะทั้งนี้นะคะหากพิจารณาถึงต้นทุนค่ะ ทั้งเรื่องเงินทองไปจนถึงต้นทุนทางประเพณีวัฒนธรรม ก็ต้องบอกนะคะว่าพอเข้าใจได้ถึงการจัดงานของเจ้าภาพนะคะ ที่แฟนนางงามเนี่ยโดยเฉพาะบ้านเราดูแคลนในเรื่องของคุณภาพที่ออกมา แต่ที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็คือแทนที่จะยอมรับนะคะในศักยภาพตัวเอง กัมพูชานะคะกลับทำตัวในทางตรงกันข้ามค่ะ อันที่จริงนะคะก่อนที่จะไปคิดถึงความเวอร์วังอลังการอะไร กัมพูชาเองคุณผู้ชมคะควรจะเริ่มง่ายๆ ด้วยการหาเอกลักษณ์นะคะ และมาตรฐานของเวทีตัวเองให้ได้เสียก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆนะคะ ก็ไปก๊อปปี้ของคนอื่นแล้วมาเคลมเป็นของตัวเองแบบหน้าด้านๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยกฎกติกานะคะ ก็ควรจะเป็นกติกาค่ะไม่ใช่นึกอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน ส่วนอะไรนะคะที่มันดูรุงรังนะคะ จะเป็นเรื่องของการมอบรางวัลต่างๆ หรือจะเป็นเรื่องของการแสดงนะคะ งานระดับอินเตอร์แบบนี้ก็ตัดไปบ้าง ศิลปินดังๆนะคะ ที่มีผลงานเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ที่ได้รับการยอมรับนะคะก็มีค่ะ อย่างวันดานะคะ เอามาโชว์คนเดียวก็พอนะคะ ไม่ใช่เอาใครก็ไม่รู้มาร้องก๊อปปี้เพลงไทย แถมการประกวดเนี่ยยังกินเวลาเกือบ 6 ชั่วโมง แต่หาไม่เจอเลยนะคะ ทั้งคุณภาพและมาตรฐาน กลายเป็นเวทีตลกนะคะ ให้ชาวโลกเนี่ยเขาโฮฮาเอาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่านะคะหลังจากนี้ทางด้านเวทีการประกวดนะคะ อย่างเวที Miss Planet เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป จะมีการแก้มือใหม่ไหมนะคะ ในครั้งต่อไปที่มีการจัดการประกวด อันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ